ขออนุญาตกราบเรียนปัญหาความเดือดร้อนซ้ำซากของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี และผู้ใช้ถนนต่อท่านประธาน เพื่อผ่านไปยังท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม สั่งการไปยังกรมทางหลวงให้การช่วยเหลือแก้ไขปัญหา ความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนและผู้ใช้ถนนที่สะสมมานาน จากปัญหาน้ำท่วมถนนและบ้านเรือนพี่น้องประชาชนบริเวณสี่แยกบางใหญ่ ทางหลวงหมายเลข 420 วงแหวนรอบเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานี ตำบลมะขามเตี้ย อำเภอเมือง อันเป็นจุดเชื่อมต่อการจราจรสำคัญของเมืองเป็นแหล่งชุมชนหนาแน่น ปริมาณการจราจรหนาแน่นตลอดทั้งวัน ซึ่งปัจจุบันพื้นที่แห่งนี้ต้องรับน้ำจากบริเวณเขาท่าเพชร ถึงกว่า 3 ตารางกิโลเมตร เมื่อเกิดฝนตกหนักเพียงวันเดียว จะมีน้ำไหลลงมาถึง 30,000 ลูกบาศก์เมตร ใช้เวลาเพียง 3 ชั่วโมง ระบบระบายน้ำเดิมไม่สามารถรองรับได้ กอบกับการเสื่อมสภาพตามอายุการใช้งาน และเต็มไปด้วยตะกอนดิน จากการขยายของตัวเมือง ทำให้ประสิทธิภาพในการระบายน้ำลดลงกว่า 50% เป็นเหตุให้เกิดน้ำท่วมขังผิวจราจรและบ้านเรือนพี่น้องประชาชนบริเวณรอบเฉลี่ยสูงถึง 45 เซนติเมตร ต้องใช้เวลาไม่น้อยกว่า 2 ชั่วโมงจึงจะคืนสู่สภาพปกติ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะเร่งรัดพิจารณาสนับสนุนโครงการดังกล่าวเพื่อแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนกราบขอบพระคุณค่ะ